ลำบากยากเข็น ดวงตก มีกรรมมีหนี้สินรุงรัง สวดด่วน พลิกชีวิต รวยล้นฟ้า ปลดหนี้ทันตา คาถาเบิกบุญ เบิกบุญเก่ามาใช้ พลิกชะตาชีวิต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิสัตติ ตถาคโต วิสันติ อวทารณะ วิสัตติ ภิกขุ อาคะอัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ให้มีบ้าน ให้มีรถ ชื่อเสียงเงินทองมากกว่าใครทั้งหมดทั้งมวล ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด วิสัตติ ตถาคโต วิสันติ อวทารณะ วิสัตติ ภิกขุ อาคะอัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ให้มีบ้าน ให้มีรถ ชื่อเสียงเงินทองมากกว่าใครทั้งหมดทั้งมวล ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด วิสัตติ ตถาคโต วิสันติ อวทารณะ วิสัตติ ภิกขุ อาคะอัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ให้มีบ้านให้มีรถชื่อเสียงเงินทองมากกว่าใครทั้งหมดทั้งมวล ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด วิสัตติ ตัถาคโต วิสันติ อวะ ทารณะ วิสัตติ ภิกขุ อาคะอัจฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิ ปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ให้มีบ้านให้มีรถชื่อเสียงเงินทองมากกว่าใครทั้งหมดทั้งมวล ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด วิสัตติ ตัถาคโต วิสันติ อวะ ทารณะ วิสัตติ ภิกขุ อาคะอัจฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิ ปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ให้มีบ้านให้มีรถชื่อเสียงเงินทองมากกว่าใครทั้งหมดทั้งมวล ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด วิสัตติ ตัถาคโต วิสันติ อวะ ทารณะ วิสัตติ ภิกขุ อาคะอัจฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิ ปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ให้มีบ้านให้มีรถชื่อเสียงเงินทองมากกว่าใครทั้งหมดทั้งมวล ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด วิสัตติ ตัถาคโต วิสันติ อวทารณะ วิสัตติ ภิกขุ อาคะอัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ให้มีบ้านให้มีรถชื่อเสียงเงินทองมากกว่าใครทั้งหมดทั้งมวล ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด วิสัตติ ตัถาคโต วิสันติ อวทารณะ วิสัตติ ภิกขุ อาคะอัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ให้มีบ้านให้มีรถชื่อเสียงเงินทองมากกว่าใครทั้งหมดทั้งมวล ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด วิสัตติ ตัถาคโต วิสันติ อวทารณะ วิสัตติ ภิกขุ อาคะอัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ให้มีบ้านให้มีรถ ชื่อเสียงเงินทองมากกว่าใครทั้งหมดทั้งมวล ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด